สวัสดีครับ มาชมพระสมเด็จบางขุนพรหมปี09พิมพ์ใหญ่นะครับ พิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มองค์นี้สภาพ จะมีรอยตรงเส้นซุ้มมีรอยบินบ้าง พระบางทีสภาพนี้ก็ทำให้เป็นพระที่ ดูง่ายมีเสน่ห์นะครับ ด้านข้างก็เป็นการตัดพิมพ์แบบโบราณนะครับ มีรอยตอกตัดเนื้อพระ มวลสาร ก็จะมีเม็ด มวลสารเก่าบางขุนพรหมนะครับ ด้านหลังก็ มีรอยตอกตัด แล้วด้านหลังมีรอยครูดนะครับ เม็ดครูด นี่ที่สำคัญตรงนี้เนี่ย สุดยอดครับพระองค์นี้ นี่ครับดูนะครับมีเม็ดมวลสารเก่าของบางขุนพรหม ติดอยู่เป็น แบบ ใหญ่โตเลยครับก้อนนี้ ทำให้เป็นพระที่ดูง่าย พระมีหลายเนื้อนะครับมีเนื้อหยาบ หยาบปานกลางเนื้อละเอียด แต่ละครบก็พวกพระพวกเณร ลูกศิษย์ลูกหาผู้ที่มาช่วยงานหรือแม้กระทั่งก็ทำมีหลายบล็อก ครับ เห็นพระเยอะๆก็จะ ได้รู้นะครับว่าพระแท้มีเยอะ ก็ศึกษาหาความรู้กันไว้นะครับเป็นข้อมูล ผมก็ ถือว่าใช้สื่อ ทาง YouTube นี่แหละ ให้เพื่อนๆได้ชมกัน เห็นพระแท้แล้วนะครับก็จะได้ เมื่อเจอก็ สามารถที่จะมีองค์ความรู้ เพื่อเป็นแนวทางในอนาคต ขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่ติดตามชมคลิปนี้สวัสดีครับ